เมนูผัดเผ็ดหมูสามชั้นครับ หรือจะนำไปปรับเป็นเมนู หมูป่าก็ได้นะครับ เริ่มนำพริกไทยเม็ดนะครับ ลงไปครับ แล้วก็ตะไคร้ซอยครับ เราจะทำเครื่องแกงกันก่อนเลยครับ โขลกทุกอย่างให้แหลกให้หมดเลยนะครับ เมื่อแหลกเสร็จแล้วก็ใส่พริกจินดาลงไปครับ ความเผ็ดเนี่ยแล้วแต่ชอบเลยนะฮะ โขลกต่อเลยครับ ถ้าจะให้ง่ายขึ้นก็ เอามีดหั่นให้เขาเล็กๆหน่อยนะครับ จะได้ตำง่ายๆ แล้วก็หอมแดงครับ กระเทียมครับ จะใช้เป็นกระเทียมไทยหรือกระเทียมจีนก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวก แล้วก็โขลกทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีนึงเลยครับ ตามด้วยใบมะกรูดฉีกลงไปอีกครับ แล้วก็กระชายครับ โขลกให้แหลกต่อเลยครับ ตามด้วยเกลืออีก ปลายช้อนชานะครับ เมื่อโขลกได้แล้ว เราก็จะได้พริกแกงมาแล้วครับ แล้วเราก็ไปทำในขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ นำเครื่องแกงที่เราโขลกเสร็จแล้วลงไปคั่วกับน้ำมันเล็กน้อยในกระทะเลยนะครับ เอาให้ส่งกลิ่นหอมขึ้นมาก่อนเลยนะ แล้วก็ใส่หมูสามชั้นแล่ลงไปได้เลยครับ อย่างที่บอกนะครับ จะปรับเป็นหมูป่าก็ได้นะครับ วันนี้ หาหมูป่าไม่ได้ก็เลยหมูสามชั้นก็อร่อยเหมือนกันครับ ไม่ต้องเคี่ยวนานด้วย ใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับ จะได้มีความขลุกขลิกหน่อย ตัดสีสันด้วยซีอิ๊วดำสักเล็กน้อยครับ นี่แหละครับ สีเข้มขึ้นมาเลยเห็นไหมครับ แล้วก็มาปรุงรสชาติกันด้วยซอสหอยนางรมครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ แล้วก็น้ำตาลทรายเล็กน้อยครับ ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ ในส่วนของน้ำตาลทรายเนี่ย แล้วแต่ความชอบเลยครับ โอ้โห ตอนนี้น่ากินมากๆแล้วครับ ใส่กระชายซอยลงไปอีกครับ เพิ่มความหอมครับ แล้วก็พริกชี้ฟ้าซอยครับ ตามด้วยพริกไทยอ่อน แล้วก็ใบกะเพราครับ โอ้โห ดูสิครับ น่ากินมากๆเลยใช่ไหมครับ ตอนนี้ หอมหวนไปหมดแล้วนะครับ กลิ่นเครื่องกลิ่นสมุนไพรของเรา หอมกรุ่นจริงๆครับ แล้วก็รสชาตินี่เด็ดขาดเลยครับ ลองทำกันดูครับ